สวัสดีค่ะวันนี้มาที่ร้านป้าบุญล้อมสมุทรปราการนะคะบรรยากาศดีร่มรื่นเย็นมากเลยนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีบุฟเฟ่ต์สามราคาก็คือสี่เก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้าแล้วก็เก้าเก้าเก้านะคะนี่วางสกไกลเลย วางสกไกลเอื้อมไม่ถึง จุดจุดเพิ่มใช่มันจะได้ร้อนฝุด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  จุดอันนี้เพิ่มมาลูกให้มันร้อนเมื่อกี้เมื่อกี้มีสั่งไปอีกสองอย่างไม่รู้ทำเป็นหรือเปล่า ฉันสั่งเพิ่มไปอีกสองอย่างแต่ฉันกลัวฉันทำไม่เป็นไง
โอเคเดี๋ยวดูให้นะคะ
จ้า คุณผู้ชม สี่เก้าเก้าเก้าอันนี้จะเป็นกุ้งซอสมะขามอันนี้กุ้งอบวุ้นเส้นอันนี้กุ้งเผาอันนี้ปอเปี๊ยะทอดอันนี้ทอดมันกุ้งอันนี้มะม่วงแล้วก็อันนี้กระเพาะปลาอันนี้เมี่ยงอันนี้ แกงส้มไข่ชะอมนะคะแล้วอันนี้ก็คือ อ่าต้มยำ ต้มยำทะเลนะคะเขาจะให้มาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะแล้วเขาก็ติดป้ายบอกว่าคำเตือนทานเหลือขอปรับทุกกรณีโอ้โหถ้าสมมุติว่าเรามาสองคนใช่ไหม สี่เก้าเก้าก็พันหนึ่งถ้าอย่างนี้มาปรับกูกูก็ไม่ยอมนะกูก็เอาเรื่องเหมือนกันนะถ้ากูแดกไม่หมดเพราะมันไม่อร่อยอ่ะจะมาปรับกูกูก็ไม่ยอมเหมือนกัน เดี๋ยวจะกินดูว่าอร่อยหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเรากินสองคนสี่เก้าเก้าสองคนก็พันหนึ่งใช่ไหมในเนี้ย แล้วถ้าเราสั่งมาแค่เนี้ยพันหนึ่งนะ มันก็ไม่คุ้มหรอกคุณผู้ชมมันไปกินสุกี้ดีกว่า <laughs> สุกี้คุ้มกว่า อันนี้พูดตรงๆนะเอาพริกมา แล้วก็พริกซีฟู้ดอันนี้ดูแล้วไม่กล้ากินเลยกลัวขี้ไหล คืออยากกินซีฟู้ดที่มันแบบสดๆอ่ะ อันนี้แม่ไม่กล้ากินอ่ะกินแล้วเดี๋ยวมันขี้ราดเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย มันไม่กล้ากินอ่ะ ซีฟู้ดสดๆมีไหมอย่างนี้ไม่กล้ากินเลยกลัวกี้กลัวขี้ไหล
ขอสักครู่นะคะ
กลัวท้องเสีย ขอข้าวเปล่ามาสองจานที่จะกินอย่างนี้ อืมแต่ไม่ต้องตักเยอะนะเพราะว่าเราถ่ายทำมาแล้วที่หนึ่ง อันนี้เป็น ปอเปี๊ยะทอด ใส่วุ้นเส้นแต่ที่แถวบ้านอร่อยกว่าแถวประตูน้ำ แถวประตูน้ำเขาขายอันละสิบบาท อันเท่านี้คุณผู้ชม แถวบ้านฉันอ่ะ ขายดีมากคนเข้าคิวไปร้อยเลย ชุดหนึ่งห้าสิบบาทมีห้าอันมีผักสดให้ด้วย อันนี้ยังไม่ผ่านแบบมันไส้มันไม่ผ่าน ทอดมันกุ้งพอกินได้ แต่ไม่ถึงกับว้าวนะ ไม่ถึงกับว้าว กระเพาะปลาก็ สู้ปิ่นเกล้าหม้อไฟไม่ได้ คือเราไปกินปิ่นเกล้าหม้อไฟนี่แบบ ปูก้อนเป็นก้อนๆเลยอ่ะ ไม่ถึงกับว้าวอ่ะคุณผู้ชม
เป็นน้ำจิ้มใหม่นะครับ
เออเพราะว่ากินแล้วเดี๋ยวขี้แล่น อันนี้กุ้งซอสมะขาม ไม่ผ่านนะมันมันหวานเกินไป มันต้องเปรี้ยวกว่านี้ ไม่ผ่าน แต่กุ้งโอเคกุ้งตัวใหญ่แล้วก็มันกุ้งโอเค ไข่กุ้งโอเค ไข่กุ้งโอเคนะคุณผู้ชมแต่ว่า น้ำซอสมะขามอ่ะมันหวานไง ไข่กุ้งโอเคเลย ไข่กุ้งใช้ได้ อันนี้ค่ะเดี๋ยวลองดูสิ เอาจุ๊ๆให้แม่ โว้ย ไข่กุ้งไม่มี อืม นี่คุณผู้ชม นี่แกะให้ตากล้องกินสะดวกสะดวกอ่ะตากล้องเขากินไม่สะดวกนี่ไข่กุ้ง แต่จริงจริงเราอยากจะกินไข่กุ้งที่มันเป็นแบบ แกะให้ตากล้อง เพราะตากล้องกินไม่สะดวกมือหนึ่งถ่าย นี่อาจารย์มารับหน่อยลูกละ แกะให้เออเดี๋ยวใส่จานนั้นให้ แกะให้ตากล้องค่ะคุณผู้ชม ซอสมะขามมันต้องเปรี้ยวไงอันนี้มันหวานมันไม่อร่อย กุ้งซอสมะขามอะ ซอสมันไม่อร่อยซอสมันหวานหวาน เป็นน้ำเชื่อมเลย แต่กุ้งอะโอเคใช้ได้กุ้งสดดี กุ้งสดเด้งเลยแหละแต่ซอสไม่อร่อย อืม คือถ้าสมมุติว่าเราสั่งมากินใช่ไหมแล้วก็ให้มาแค่นี้กินสองคนพันหนึ่งแล้วก็มีนี่นี่หน่อยหน่อยอย่างเงี้ยแล้วมันไม่อร่อยอ่ะแล้วบอกปรับทุกกรณีเราก็คงไม่ยอมหรอกว่ามันไม่อร่อยนี่ มันจะให้กูแดกไงมันไม่อร่อยอ่ะ ใช่ไหมคุณผู้ชมเราไม่ได้สั่งมาเยอะๆก็สั่งมาเนี่ยเก้าอย่าง แต่กินแล้วมันไม่อร่อยไอ้ปอเปี๊ยะ วุ้นเส้นน่ะไม่อร่อย ที่ชาวบ้านอันเท่าฝ่ามืออันละสิบบาท ขายมาสี่สิบปี ตรงไอ้ข้างๆแอร์พอร์ตลิงก์สปาโลปอ่ะเนี่ยดูกุ้งดิ นี่อันนี้ก็สกปรกนะ สกปรกไหม
ไข่ป่ะ
ไม่รู้มันดำๆไม่กล้ากินเลย ไม่กล้ากินเลยอ่ะ คือคุณแม่เคยกินอาหารที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยมาแล้วไง ทุกร้านที่เราไปกินก็คือ มิชลิน แล้วก็ดังที่สุดอ่ะ แต่อันนี้มันไม่ผ่าน ขอข้าวเปล่าไปสองจานก็ยังไม่ได้ พนักงานก็มีน้อยไง จานนั้นสกปรกใช่ไหม สกปรกป่ะ
เป็นรอยไหม้
เอาช้อนให้แม่กินอันนี้หน่อยจะเมี่ยง ขอข้าวเปล่าไปสองจานป่านนี้ยังไม่ได้ เมี่ยงคุณผู้ชมเมี่ยง ข้าวเปล่าสองจานนะลูก ไม่ต้องตักเยอะนะ นิดเดียวพอ หมูไม่กิน หมูสามชั้นไม่กิน ไม่สด อืม น้ำยำเค็มมาก น้ำยำเค็มเกินไป น้ำยำมีแต่น้ำปลาเลย จากปลากระพงโอเคสด ปลากระพงสดนะคุณผู้ชม กรอบ แต่น้ำยำเค็มมากเลย ปลากระพงโอเค อืม ปลากระพงสดกรอบ แต่น้ำยำไม่ผ่านเค็ม มีแต่น้ำปลา ต้องใส่มะม่วงเยอะกว่านี้ อืม อืม พนักงานก็ไม่พอไงไม่มีคนเสิร์ฟ เนี่ยตากล้องลองกิน เออเมี่ยง น้ำจิ้มถั่วกับกุ้งอ่ะหนูกินได้ <laughs> เนี่ยแป๊บเดียวมันก็ไม่ร้อนละ แกงส้ม อืม พนักงานมีน้อย ขอช้อนแม่ใหม่หน่อย ช้อนส้อมมาลูกมันสกปรกหมดแล้ว อ่ะ นี่ ต้มยำกุ้ง ปลากินได้หมดเลย ขนมหวานมีอะไรอะลูก
ของหวานถ้าเป็นในเมนูสี่เก้าเก้าจะเป็นพวกผลไม้ค่ะ
อย่างเดียวเหรอ
จ้ะ
พวกน้ำแข็งใสไม่มี
ไม่มีค่ะ
กินสุกี้คุ้มกว่า สุกี้ลักกี้นะคุณผู้ชม คุ้มกว่า ไม่กล้ากินเลยเนี่ย เนี่ยลูก ไม่กล้ากิน ไม่กล้ากิน ดูแกงส้มสิ มันไม่ร้อนไง ตาก็จะปิดละ ตาแม่จะปิดแล้วคุณผู้ชม ไม่บาดนะแกงส้ม ไม่เปรี้ยวไม่มี มันเหมือนน้ำเปล่าๆเลยอะ ไม่ผ่าน เนาะ ไม่อร่อยสักอย่าง สลิมลิงเลมอนเบอร์รี่ค่ะห่อละห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยหกห่อหนึ่งพันส่งฟรีสิบห่อพันห้าส่งฟรีสิบสี่ห่อสองพันส่งฟรีสามสิบห่อสี่พันส่งฟรีนะคะสนใจโทรมาเลย at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ สลิมดิ้งไทยทีนะคะ ห่อละห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยหกห่อหนึ่งพันส่งฟรีสิบห่อพันห้าส่งฟรีสิบสี่ห่อสองพันส่งฟรีสามสิบห่อสี่พันส่งฟรีนะคะ คุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีไขมันทราน สุดพัดเข้มข้นค่ะคุณผู้ชมโอนเงินมาได้เลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g วันนี้มีโปรนะคะคุณแม่ถูกลอตเตอรี่ค่ะ สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวนะคะห่อละสองร้อยส่งฟรีทั่วประเทศค่ะซื้อกี่ห่อก็ได้ค่ะ เฉพาะสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวนะคะคุณผู้ชมเฉพาะสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ค่ะโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองไลน์มาเลยค่ะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดนะคะอันนี้กินแล้วจะลดความอ้วนค่ะสิบห่อพันห้านะคะรับประทานได้ร้อยสองร้อยแก้วหนึ่งเดือนน้ำหนักลดสิบกิโลกรัมค่ะ ไม่ต้องไปผ่าตัดกระเพาะให้เล็กลงไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องออกกำลังกายค่ะ แล้วก็อันนี้ทำให้ฟันขาวด้วยนะคะ ทำให้ปากหอมไม่มีกลิ่นปากค่ะ ล้างผนังกระพุ้งแก้มทำให้เหงือกไม่อักเสบนะคะบำรุงผิวค่ะ อ่ะไป